สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรจะชวนทุกคนค่ะมาเปลี่ยนใส้กรองอากาศเครื่องยนต์กันนะคะ วิธีทำทำได้ง่ายๆมากเลย เดี๋ยวตามแพรมาดูกันดีกว่าค่ะว่าทำง่ายๆยังไงได้บ้าง นี่เริ่มนะคะจะเปิดฝากระโปรงรถด้านหน้า อันนี้ของแพรใช้เป็น Honda Jazz นะคะ ก็ไอส่วนที่เราจะต้องเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมา เริ่มจากการปลดมันจะมีจุดล็อก2จุดตรงนี้นะคะ เราก็ปลดลงมาก่อนนี่ ปลดเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆขยับกล่องตรงนี้ออกมา ค่อยๆขยับนะ ปึ๊บ แล้วเราก็จะเจอใส้กรองอันเก่าก็ดูแล้วค่อนข้าง ใช้งานมาพอสมควรเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ตรงนี้มันจะมีแง่งให้เราหยิบออก จึ๊บ นี่น้องแบบว่าผ่านศึกมาเยอะมากจริงๆด้วยความนี้ประมาณจากคำแนะนำเพราะว่าประมาณ 10,000 กิโลก็ควรที่จะเปลี่ยนแล้วนะคะ แต่ว่าก็อาจจะคอยมาหมั่นดูก็ได้ว่าถ้าน้องสภาพน้องไม่ไหวแล้วก็ ซื้อสามารถหาซื้อได้ตามลิงก์ Shopee Lazada ทั่วไปนะคะ เอามาเปลี่ยนเองได้เลยนี่เดี๋ยวแพรมีลิงก์แนะนำให้ตรงนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะคะว่าแบบ อันนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่หลายคนแบบ recommend มาว่าโอเคเลย มาเรามาใส่น้องกันดีกว่า โอเค ใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขอแนะนำนิดนึงนะคะ การที่เราจะซื้อมาเนี่ย ให้ระบุรุ่นรถกับ ผู้ขายด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ ตรงแล้วก็ ถูกต้องตามรุ่นของรถที่ตัวเองใช้อยู่ ก็ใส่ไปง่ายๆเหมือนเดิมอย่างนี้ แล้วก็ครอบ กลับไปเหมือนเดิม ชึบ มันจะมีตรงนี้นิดนึงนะคะ ที่เป็นร่อง ใส่ไปให้ แล้วก็ปิดปึ๊บ ปิด ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เอง ผู้หญิงก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ลองมาดูแลรถยนต์ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าขับแล้วก็ต้องดูแลเป็นด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย